ครับผมสวัสดีครับ ช่วงนี้ผมจะพาคุณไปพบกับเชฟหำแหล่ เชฟหำแหล่เป็นคนยังไงเนาะอยู่ไหนเนาะเชฟหำแหล่เดี๋ยวผมจะพาคุณไปนะครับ
หำแลหำแล
อยู่ไหนเนาะเชฟหำแหล่ครับเอาเชฟหำแหล่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้เชฟหำแหล่จะมาทำอะไรครับ
ทำยำมาม่าครับ
ยำมาม่าอืมมียำมาม่านี่เราต้องเตรียมของไว้ก่อนป่ะครับ
ครับ
ครับ มีอะไรมั่งครับการเตรียมของ
มีมาม่าครับ
ครับ
มาม่าขึ้นฉ่ายครับ
ขึ้นชาย
หอมหัวใหญ่ครับ
ครับ
มะนาวครับ
ครับ
อ่ามะเขือเทศครับ
ครับ
น้ำตาลทรายครับ
ครับ
น้ำปลาครับ
ครับ
แล้วก็กระเทียมดองน้ำกระเทียมดองครับ
ครับ เอาพร้อมแล้วแล้วเดี๋ยวพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับอ่าไป
ดอกมะม่ากันดอก
ตอนแรกว่าทำอะไรก่อนครับ
ตำพริกครับ
ครับ ผมตำเลยครับ ใส่พริกกี่เม็ดครับ
สามสามครับ
อ่า ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ เผ็ดน้อยก็ใส่น้อย
ครับ
ครับครับ เอาเลยครับ ตำครับตำ
ไปครับไปทำน้ำยำต่อเลยครับ
อ่า อันนี้คืออะไรครับ
น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนครับ
ครับ ต่อไป
น้ำกระเทียมดองครับ
ครับ
สองช้อนครับ
ครับ เชฟหำแหล่ วันนี้มาทำเมนูยำครับ ยำเชฟหำแหล่
มาเอิ้นอ้ายว่าบักหำแหล่ก่อนหมู่ หำแลหำแล
กี่ช้อนครับ
สองช้อนครับ
อ้าวใครชอบชอบแซ่บมากก็ใส่เยอะๆใช่ไหมครับโอ้โหครับ
ครับ ต่อไปเป็นน้ำมะนาวครับ
ครับ
สองช้อนครับ
สองช้อนเพื่อความแซ่บความนัวต่อไปครับ
น้ำปลาหนึ่งช้อนครับ
อือหือจะแซ่บไหมเนาะครับ คนถ่ายก็น้ำลายไหลแล้วครับ อือหือน่าอร่อยอร่อยมากครับ
คนให้น้ำตาลละลายครับ
ครับอืมน่าอร่อยมากเลยครับ จะอร่อยหรือไม่อร่อยแล้วไว้ติดตามกันตอนหลังนะครับ ไปกันเรื่อยๆครับ ไปกันเรื่อยๆเอา
เตรียมน้ำยำเสร็จแล้วแล้วก็จะไปทำการลวกมาม่าต่อเลยนะครับ
ครับ ไปยังครับ
ไปเลยครับ
ครับต่อไปนะครับ ครับ ครับ
ตอนนี้เส้นของเราก็ได้แล้วนะครับผม สุกที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมาใส่เครื่องปรุงมาม่าครับใครอยากใส่ก็ไอชอบก็ไม่ เอาไป
เชฟครับเชฟครับเชฟของแหล่ครับได้สูตรมาจากไหนครับ
ครับ อ๋อคิดเอาเองครับคิดเอาเองล้วนๆเลยครับ
อือหือครับผมครับผม อืมสูตรคิดเองครับ ทำอะไรครับ
ตอนนี้เราก็คนให้มันเข้ากันก่อนนะครับผม
ครับ
คนก่อนครับ ตอนคนได้ดีแล้วครับผมแล้วก็จะมาใส่มะเขือเทศก่อนนะครับ
ใส่เครื่องเหรอครับ
ครับผม
ครับผม
พวกมะเขือเทศครับ
มาแล้วไอ้นี่จึงมาเหลือใจไอ้อยากรู้ได้ว่าผู้ใด มาเอิ้น
ไปเลย
ว่าบักคำแลก่อน
ครับ
โอ้ยมาเหลือใจ
อื ม
ว่าสิไปทางใด
อะไรครับเนี่ยอะไรครับ
หัวหอมใหญ่ครับ
อืม
มะเขือเทศ
ซื้ออ้ายตะวันนั้นแม่ซื้อของอ้ายซื้ออ้ายตะวันนั้นแม่มาเอิ้นว่าบักคำแลคำแลเอิ้นได้
จากนั้นเราก็จะมาใส่ขึ้นฉ่ายกันเลยครับ
คำแลคำแลเอิ้นได้
แต่ว่า
โอ้ยมาสูนเดสูนเดเก็บไหลเทเด รอเท ว่าปานดารานังไทย มาเอิ้นอ้ายว่าบักคำแลคำแลคำแลเอิ้นได้จังใด เว้ามาแล้วไอ้นี่จึงมา
โอ้น่ากินมากเลยครับ
ครับ
เดว่าผู้ใด มาเอิ้นอ้ายว่าบักคำแลก่อนหมู่
ผมชอบกินมาม่าครับผมเรียกกินมาม่าครับเดี๋ยวเขาทำคลิปกันครับผม
ผู้ใด มาเอิ้นอ้ายว่าบักคำแลก่อนหมู่
คนเลยครับ ครับ
แลแล
คนมันเข้าครับ
คำแล
อืมหน้าตาน่าอร่อยมากเลยครับ
ครับ
อืม
เอิ้นอ้ายว่าบักคำแล
ขั้นตอนต่อไปคือการชิมนะครับผม เราจะดูแล้วครับว่ามันพอดีไหมครับ
ของอ้ายซื้ออ้ายตะวัน
อื
อืมอร่อยมากเลยครับผม
ม อืมช่างเชฟ ช่างหำแหล่เชฟหำแหล่บอกว่าอร่อยมากเลยครับสำหรับเชฟหำแหล่
จัดจ้านครับ
อร่อยแบบไหนครับ
อร่อยแบบ
จัดจ้านเลยครับอือหือโอ้โห
มากๆนะครับผมจัดจ้านเลยครับผม
ครับ
ครับ ผมชอบกินมาม่าครับผมก็เลยทำยำมาม่าครับเดี๋ยวเขาทำในคลิปกันครับผม
มาเอิ้นอ้ายว่าบักคำแลก่อนหมู่
ครับคนเลยครับ ครับ
โอ้ยมาลือใจบ่ว่าสิไปทางใด บันตาก็เอิ้น
คนมันเข้าเลยครับ
ซื้อของอ้ายซื้ออ้ายตะวันนั้นแม่
อืมหน้าตาน่าอร่อยมากเลยครับ
ครับ
อืม ต่อไปแล้วทำอะไรครับ
ตักใส่จานครับผม
เสิร์ฟใช่ไหมครับโอ้โหพร้อมเสิร์ฟครับ
ครับ
คำแลเอิ้นได้จังใด โอ้ยมาสูนเด ซุนเดขึ้นไล่เทเต รอเท ปานดาราน้องไทย
เป็นไงครับเชฟครับ
ครับ
เสร็จหรือยังครับ
ไปแล้วครับยำมาม่าครับ
ครับไหนดูหน้าตาหน่อยครับ
นี่ครับ
โอ้โห น่าอร่อยจังเลย
ครับ ถ้าใครชอบก็ลองมาทำกินอยู่บ้านครับ บอกเลยสูตรนี้อร่อยแน่นอน
ฮ่าฮ่า